สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมเลยพี่น้องเนาะการปั่นการป่วนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ปั่นกระทรวงกระแสมาอย่างนั้นอย่างนี้เนาะจะมีการถอนอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ถอนประกันเขานะอยากถอนแต่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> อ่าคุณปูเป้คนครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับสวัสดีครับเนาะ อ่าก็พูดไม่หยุดไม่หย่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า แล้วเขาไปพูดอะไรหรือเปล่าเขาไปทำอะไรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับ นะไปถอนเรื่องอะไรผมก็ยังไม่รู้เนาะอืมแต่ที่แน่ๆก็รู้ว่าศาลท่านนะ <laughs> ให้ประกันตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออให้ประกันตัวนะนะพี่น้องเนาะโดยหลักทรัพย์เท่าเดิม อ่าอย่างที่ท่านทนายท่านออกมาพูดได้ออกมาแถลงใช่ไหม เออนะ ก็ว่าหลักทรัพย์มันเท่าเดิมนะพี่น้อง เอฟ ซี นะโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะนะบัดนี้นะปัญหามัน <laughs> โอ้ตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ โดยไม่มีอะไร อ่ากำไร อี อง อี เอ็ม อะไรทั้งสิ้นนะพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่า
ไม่ได้ห้ามอะไร
เออไม่ได้ห้ามอะไรนะครับพี่น้องเนาะ
ไม่มีข้อแม้
อืม ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ให้ประกันโดยไม่ได้ร้องขอด้วย
เออ ให้ประกันโดยที่ไม่ได้ร้องขอตั้งแต่อยู่ในห้องพิจารณาคดี เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหม ที่ทีมทนายนะออกมาพูดออกมาแถลงเนาะ นะครับ แล้ว ออกมาพูดจะมีการถอนประกันอย่างนั้นถอนประกันอย่างนี้ อ่าในมุมมองในแง่คิดของผมนะ ที่ผมเป็นชาวบ้านนะครับพี่น้องเอ้า ในเมื่อศาลท่านให้ประกันตัว แล้วมีคุณมีคนอยากไป ถอนการประกันตัวแล้วมันเป็นยังไง มันไม่ละเมิดอำนาจศาลบอกหรือยังไงอันนี้ผมก็พูด ตาม คน
ชาวบ้าน
แบบไม่มีความรู้ คนอันคนสาบานนะพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> บ่แม่นทนงทนายนะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออบางเทื่อก็จะขัวนะพี่น้อง เอฟ ซี ในเมื่อศาลเขา ให้ประกันตัวป่ะนี้โดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นพี่น้อง เอฟ ซี เอา เออไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นหลักทรัพย์เท่าเดิมอะไรเท่าเดิม เออไม่มีกำไร อี อง อี เอ็ม อะไรอ่า ให้ประกันตั้งแต่เอ่อตั้งแต่อยู่ในห้องพิจารณาคดี
ไม่ได้ ไม่ได้ห้ามไม่ให้ไปต่างประเทศด้วยนะ
เออไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรนะครับพี่น้องมันเป็นจังไหน
สามารถไปได้นะ
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เออทำไมมันปั่นมันป่วนกระทรงกระแสนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ผมก็งึดผมก็งงนะครับกับเรื่องนี้นะ เออช่วยออกมาพูดออกมาอธิบายให้ผมฟังหน่อยนะครับเนาะ เออผมก็ถามแบบคนบ้านๆนี่แหละพี่น้องไม่มีความรู้ไม่มีอะไรนะ ในเมื่อศาลท่านให้ตัดอันให้ประกันตัวแล้วบัดนี้ เออ จะมีการถอนประกันอ้าวนะครับพี่จี <laughs> แล้วไผไปละเมิดศาลระบาดนี่โอ้ยตายนะครับ เอฟ ซี <laughs> ในเมื่อศาลท่านให้ประกันตัวแล้ว บัตรจะไปถอนประกันนะเป็นอ้าวตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้องกับบ้านนี้เมืองนี้นะครับทุกวันนี้เนาะ เออคุณ มีส่วนอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้กับ อันนี้หรือเปล่านะครับในมุมมองของผมในแง่คิดผมไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกเนาะ เออก็อยากถามผู้ที่มีความรู้ทั้งหลายแหล่นี่นะ ครับ <laughs> ผมงงนะครับผมมันก็อยากหัวอยากหัวเราะนะ โอ้อยากหัวเราะทั้งน้ำตานะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แบบนี้ก็มีเนาะ ประโคมข่าวมาอย่างนั้นอย่างนี้จะโดนถอนอย่างนั้นโดนถอนอย่างนี้ถอนประกันนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า แล้วใครเป็นละเมิดบัดนี้ครับพี่น้องในเมื่อศาลท่าน ให้มีการประกันตัวบัดนี้ เออ จะไปถอนการประกันตัวอ้าว นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออ เออว่า YouTube อย่างนั้นว่า YouTube ไปละเมิดอ้าวนะครับ เอฟ ซี เออมันใช่หรือเปล่านะ อืม แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเขานะในมุมมองของผมในแง่คิดของผมนะ เออ ใครละเมิดก็ไปเล่นตามบุคคลสิพี่น้องเขาไปเกี่ยวอะไรด้วยนะครับพี่น้องทำไมเอามาโยงเอามาเชื่อมกันให้มันได้เอา เออพวกคุณเป็นอะไรกันพี่น้อง เอฟ ซี นะ ผมถามนะคุณเป็นอะไรกัน เออ เป็นอะไร ผมงงไปหมดเลยนะนี่ นะ เออถ้าคนไหนพูดละเมิดศาลท่านนะ คุณก็ไปดำเนินการกับคนนั้นใช่ไหม เออกับคนที่พูดใช่ไหม เออ มันไปเกี่ยวอะไรพี่น้อง เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แมนบอ เออ เขาไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปห้ามหรอกพี่น้องเนาะ มันเสรีภาพทางด้านความคิด คนไหนที่พูดเข้าข้อหรือหมิ่นศาลหรืออะไรก็จัดไปนะครับรายตัวรายบุคคลไปใช่ไหมมันถึงจะถูกต้องเนาะ ครับผม โอ้ตายนะครับพี่น้องเนาะ เออ เงืดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องเนาะโดยการประกันตัวนี่นะ อ่าแล้วใครไปละเมิดนะครับตอนนี้นะผมก็งงนะ ผมถามแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้องเนาะแบบคนไม่มีความรู้แหละผมไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายหรอกพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม ในเมื่อศาลท่านให้ ให้มีการประกันตัวโดยไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้น อ่าหลักทรัพย์เท่าเดิมอะไรเท่าเดิมนะไม่มีกำไร อี อง อี เอ็ม อะไรนะพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหม เออ ให้ประกันตัวตั้งแต่ ห้องพิจารณาคดี เออ แล้วมันหมายความว่าอะไรนะครับตอนนี้เนาะ โอ้เหมือน เหมือนกับการไม่พอใจในการประกันตัวบุญยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> โอ้พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะ ก็ได้รับรู้หลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่องหลายราวเนาะพี่น้องเนาะ ที่เราเข้ามาในเรื่องนี้เนาะ อ่ากับคดีนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี เอาบอกง่ายๆไป อ่ามันมีอะไรที่ให้เราเรียนรู้ หรือ อ่าเป็นอะไรที่อ่าให้เราได้ ศึกษา เออใหม่ๆขึ้นไปนะ โอ้ยครับพี่น้องยุคนี้กูพูดได้คนเดียว มึงห้ามเบ้า <laughs> สูห้ามเบ้าเบ้าได้สักกูผู้เดียวโอ้ตายนะครับพี่น้องให้เบ้าน้ำเน่ <laughs> ให้เบ้าน้ำเน่ครับท่า <laughs> โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงอย่าเบ้ามึงห้ามเบ้ากูเบ้าได้ผู้เดียว <laughs> มึงปิดปาก <laughs> โอ้ตายนะครับพี่น้องมันก็ไม่ใช่นะครับเนาะ เออนะครับมันทุกวันนี้มันก้าวผ่านไปหมดแล้วนะมัน ประชาธิปไตยกันหมดแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านะครับมัน ทุกคนมันเท่าเทียมกันหมดแหละครับนะ ครับผม ครับผมประชาธิปไตยมันยังไม่เต็มใบบุญยังไงครับ <laughs> เออมันยังไม่อันนั้นบอกตอนนี้นะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ เออนะครับมันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะ พูดอะไรไม่ได้เลยหรือยังไงมึงหามเบ้ากูเบ้าได้ผู้เดียว <laughs> มันก็บ่แม่นนะเออ ว่าตัวเองจะไปฟ้องจะไปร้องข่าวอ้าวนะครับคนอื่นไม่ได้นะ อืมตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ <laughs> โอ้ตายแล้วเนาะโอ้คุณแม่อุไรวันนะครับสวัสดีครับโอ้เข้ามาบอก ลืมเห็นได้นี่เนาะสวัสดีครับนะสวัสดีครับเนาะ คุณหน้าเกิดมอร์นิ่งปะเฮาซะ <laughs> เฮาปฏิตีหนึ่งหกทุ่มแล้วนี่นะ เออนะครับก็เพิ่งได้เห็นนะครับพี่น้องเกิดมาชาตินี้ก็ไม่เสียชาติเกิดหรอกเนาะ นะครับ เอฟ ซี นะ ตอนนี้ก็มีประเด็นที่ถกเถียงกันนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ไม่รู้อะไรกันนักกันหนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ จะเอาอะไรกับเขานะครับพี่น้องเนาะ อืมจะเอาอะไรอีกนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้ยนะครับพี่น้องเนาะ อ่า เออมันไม่ไม่อ่าเกี่ยวกับคนจนคนรวยหรอกแม่นะ เออมันเท่าเทียมกันแหละนะแต่ แต่มันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เนาะเบ้าหลายกับบ่ได้อ่าห้ามเบ้ากูเบ้าได้ผู้เดียว กูเบ้าได้ผู้เดียวอ้าวนะครับ เอฟ ซี โอ้ยนะครับเนาะ เออนะครับ มันก็เกินไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เออถ้ามันไม่ถูกมันไม่ต้องเราก็พูดใช่ไหม เออให้เบ้าได้ผู้เดียวว่านะครับ ตายเลย <laughs> โอ้มันอีกเกิ้งยังไม่เต็มดวงบอกคือแค่ครึ่งเสี้ยวบอก <laughs> โอ้ยนะ อืม อันสุญาตหลายนะครับ เอฟ ซี เนาะ เออนะครับ <laughs> อืมนะครับ <laughs> ในเมื่อเราพูดสิ่งที่มันถูกต้องนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ เอาไม่ได้ไปปล่อยไปด่าไผ่น้องพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เราพูดในมันสิ่งที่มันถูกต้องนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ให้เขาได้เว้าน้ำแน่ให้เขาได้ออกความคิดเห็นบ้างนะบ่แม่นแต่หูจักแต่ผู้เดียวเว้าแต่ผู้เดียวผู้อื่นห้ามเว้ามึงอย่าเว้ามึงอย่าเว้ามันบ่แม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่ใช่ <laughs> เออแม่นบ่ล่ะ เออมันก็มีสิทธิ์ทุกคนแหละนะครับเนาะ ที่จะออกมาพูดมาออกมาแสดงความคิดเห็น มันสิเป็นอย่างครับ <laughs> ว้ายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ทู่ เออ